จดปี 22 เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 32,000 กิโลเท่านั้นค่ะ สามารถเปิดประตูสไลด์ได้ด้วยรีโมทนะคะ หรือว่าจะเป็นมือจับแบบนี้ก็ได้ค่ะ สามารถดูจอกลางได้แบบนี้เลยพี่ๆ รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมกับความอเนกประสงค์ จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเจ้า Toyota Sienta 1.5 V คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2021 แต่ว่าจดปี 22 เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 32,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ เฉลี่ยใช้งานต่อปีนะคะ ตกปีละ 15,000 โลเท่านั้นพี่ๆ คันนี้เป็นรถเจ้าของลำดับเดียว หนูได้มานะคะ เรียกได้ว่านี่คือสภาพที่ได้มาเลย ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ คันนี้เนี่ยสวยมากๆ เดี๋ยวมาให้ดูรอบคันก่อน รอบๆคันคันนี้จะเป็นสีเทาเงินนะคะ เป็นสีที่เรียกได้ว่าไม่สกปรกเลย แล้วก็ล้อคันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน และยางทั้ง 4 เส้น หนูเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะพี่ๆ เอายางใหม่ไปใช้งานกันนะคะ คันนี้เนี่ยระบบไฟฟ้าทำงานได้เต็มระบบค่ะ สามารถเปิดประตูสไลด์ได้ด้วยรีโมทนะคะ หรือว่าจะเป็นมือจับแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าความอเนกประสงค์ของเขาเนี่ย มีเยอะมากๆจริงๆ นี่ ปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะถึง 2 จุด แล้วก็คันนี้เนี่ยมีกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะพี่ๆ เปิดมาด้านท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีผู้โดยสารเบาะสามารถพับขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะพี่ๆ เป็นเบาะห้องผู้โดยสารที่ 3 ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้พื้นที่นี่เบาะสามารถพับเป็นแนวราบแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มปริมาณห้องเก็บของไปอีกค่ะพี่ๆ คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆ แล้วเป็นรถ 7 ที่นั่งที่ครอบครัวไหนที่รู้สึกว่าเราไม่ได้ครอบครัวใหญ่เกินไปอยากได้รถ 7 ที่นั่งที่อเนกประสงค์หนูแนะนำเป็นคันนี้ค่ะ แล้วคันนี้นะคะเราจะได้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างที่หนูแจ้งนะคะว่าคันนี้เนี่ยระบบไฟทำงานได้ปกติเต็มระบบเลย และหน้าจอแสดงเลขไมล์ 32,000 กิโลจริงๆค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะได้หน้าจอทัชสกรีนระบบเนี่ย ออปชั่นมีมาให้ครบคันเลยนะคะ แล้วที่หนูแจ้งว่าคันนี้สามารถเปิดประตูได้ 3 แบบนะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเปิดประตูห้องผู้โดยสารที่ 2 ได้ แบบนี้สะดวกสบายง่าย ๆเลยนะคะ แล้วคันนี้เขาเป็นรถอเนกประสงค์ มีจอกลางแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าเด็กๆนะคะ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยสามารถดูจอกลางได้แบบนี้เลยพี่ๆ สามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนี้ และนอกจากจะมีความบันเทิงให้ตรงนี้แล้วนะคะ แอร์ราวสามารถปรับระดับแรงลมได้ตามความต้องการแบบนี้ 1 ตอนเลยค่ะพี่ๆ เบาะ พับมา ปึ๊บ แบบนี้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการนั่งเข้าอีก คันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าคนชราสามารถขึ้นลงได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 615,000 บาทเท่านั้น หรือว่าจะผ่อนเป็นงวดนะคะ 7 ปีเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 ต้นๆค่ะพี่ๆ ก่อนส่งมอบรถคันนี้นะคะ หนูนำรถไปเช็ครอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ที่ศูนย์ค่ะ และคันนี้นะคะ หนูการันตีโครงสร้างให้แบบเดิมเลยค่ะ ว่าไม่มีรถจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้อย่างแน่นอน วันที่มารับรถนะคะ ทางร้านเรามีเอกสารให้แบบเป็นลายลักษณ์อักษรเลยค่ะพี่ๆ ถ้าเกิดว่าพบเจอรถที่ย้อมแมวนะ เราซื้อคืนเต็มราคาค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา Toyota Sienta อยู่เนี่ยอยากให้รีบเลยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มีสีส้มเข้ามา หนูยังไม่ทันได้รีวิวเลยค่ะพี่ๆ แต่ตอนนี้มีสีทองสวยๆมาให้แล้วพี่ๆ รีบๆทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ ไม่อยากให้พลาดรถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้หนูและเจ้า Sienta คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ